องค์พระอังคารเป็นเจ้าสถิตเข้าประจำยังเบื้องทิศอาคเนย์โบราณอาจารย์รจนาพระคาถาเพื่อปัดเป่าเสนียดจันไรสิ่งไม่ดีให้มีชัยชนะ นามว่าฝนแสนหา ขอท่านผู้เกิดวันอังคาร น้อมกล่าวพระคาถาบูชาได้น้อมใจว่าตาม ติหังจะโต โรทินัง เทวราชา ภุมมเทโว ชัมพุวันโน พระสัมสัมวิสเทพระเทวราชากุรุเทโวอิตวันโอ อิตวติโกกุรุงภวานังกตวาจักวาลานยันโตปัจฉิมทิสายติตะโกตังนะมามิหัง องค์พระติหังจะโตโรทินังเทวราชาภุมเทโวชัมภุวันโอชัมภุวติโกมาหิสวานังกตวาจักวาลานยันโต อาคเนยติสายปิตโกตังนะมามิหัง พระเทวดา สิทธิพระมเหสักขาเทวดา สิทธิพระจตุมหาราชิกา สิทธินาคาในบาดาล สิทธิครุฑาในวิมานฉิมพี สิทธิพระมหาฤาษีผู้ทรงญาณ สิทธิยักษาพญามารอันมีฤทธิ์ สิทธิพระวิศวกรรม สิทธิพระปัญจสิงขร สิทธิพระวิทยาธร สิทธิพระคนทัน สิทธิเทวดาทุกชั้นในอมรอนันตจักรวาล สิทธิครูบาอาจารย์แต่เก่าก่อนและปัจจุบัน สิทธิสรรพกัน สิทธิสรรพทรง สิทธิสารพัดประสิทธิเลสรรพสิทธิ